สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่ง
ชินจังตึงเกิน
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องสเปรย์กำจัดสนิมและกล่องเก็บความชื้นค่ะ ดิฉันนางสาวอัญมณีกันทยศ
ดิฉันนางสาวคติยาพรเรือนแก้ว
ดิฉันนางสาวปริตาหมื่นปละ
ผมนายอภินันท์ดวงภู
ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครูปิยะดนัย วิเคียน
การระบุปัญหา
เนื่องจากสนิมเกิดกระบวนการทางเคมีและไฟฟ้า ระหว่างเหล็กและสิ่งแวดล้อม เมื่อความชื้นและออกซิเจนมาบรรจบกัน จึงจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดขึ้น ทำให้มีรอยของการผุกร่อนและเป็นสนิมบนวัตถุนั้น
การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา
ขอบเขตของปัญหา ต้องการหาวิธีหรือแนวทางช่วยไม่ให้เกิดสนิมจากวัสดุอุปกรณ์ได้ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้งาน
ประเด็นในการสืบค้นข้อมูล ปัญหาในการเกิดสนิม ปัญหาเกี่ยวกับการป้องกันการเกิดสนิม ปัญหาของอุณหภูมิและอากาศ ข้อมูลระหว่างลำดับขั้นตอนในการผลิต นวัตกรรมในการเกิดสนิม
ตารางวิเคราะห์ข้อดีและข้อจำกัด วิธีการกำจัดสนิม หนึ่ง น้ำส้มสายชู ข้อดีช่วยให้สนิมหลุดตัวได้ดี ข้อจำกัด ต้องแช่ทิ้งไว้หนึ่งวันเพื่อให้สนิมหลุดออก สอง น้ำอัดลม ข้อดี เนื่องจากน้ำอัดลมเป็นโซดาจึงช่วยให้กัดสนิมได้ง่าย ข้อจำกัด ต้องแช่ทิ้งไว้หนึ่งวันเพื่อให้คราบสนิมหลุดออก สาม มะนาวและเกลือ ข้อดีเป็นสูตรจากธรรมชาติที่หาได้ทั่วไป ใช้ประโยชน์ได้เยอะ ข้อจำกัดต้องรอให้มะนาวและเกลือกัดสนิมออกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วจะกัดสนิมออก สี่ เบกกิ้งโซดาและแปรงสีฟัน ข้อดี เบกกิ้งโซดาจะช่วยให้คราบสนิมที่วัสดุอุปกรณ์หลุดได้เร็วกว่าสูตรอื่นๆ ข้อจำกัดการใช้แปรงสีฟันขัดจะสามารถทำให้วัสดุเกิดรอยได้ ห้า น้ำยากำจัดคราบสนิม ข้อดีเป็นสารเคมีที่ให้ที่มีความอันตรายและเข้มข้นจึงสามารถกำจัดสนิมได้เลย ข้อจำกัดเนื่องจากเป็นสารเคมีจึงช่วยมีจึงต้องมีการป้องกันเช่น สวมถุงมือและสวมหน้ากากอนามัย
สรุปแนวทางที่เลือกเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา จากการเปรียบเทียบแนวทางของการกำจัดสนิม พบว่าการใช้น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม น้ำมะนาวและเกลือ เบกกิ้งโซดาและแปรงสีฟัน น้ำยากำจัดสนิม สอดคล้องกับประเด็นการประเมินมากที่สุด ทั้งในเรื่องการประสิทธิภาพวัสดุในการกำจัดสนิมจากวิธีต่างๆ ความปลอดภัยในการใช้งาน เพื่อให้วัสดุอุปกรณ์ลดการเกิดสนิม จึงนำแนวทางดังกล่าวมาพัฒนาวิธีการช่วยลดการเกิดสนิม ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหา แนวทางที่หนึ่ง นำน้ำมะนาวและเกลือมาทำน้ำยาแล้วบรรจุลงในขวดสเปรย์ แนวทางที่สอง นำน้ำมะนาว นำแชมพูทำความสะอาดกำจัดคราบสนิม แนวทางที่สาม ทำกล่องเก็บความชื้นเพื่อเก็บวัสดุอุปกรณ์หลังจากทำความสะอาดเสร็จ
ตารางประเมิน
แนวทางที่เลือก พบว่าแนวทางที่หนึ่งคือน้ำยาจากมะนาวและเกลือมาทำสเปรย์ มีผลคะแนนมากที่สุดจึงนำแนวทางนี้มาแก้ปัญหา เนื่องจากแนวทางที่มีความปลอดภัยและใช้ต้นทุนในการทำน้อย เพราะใช้วัสดุจากธรรมชาติหาได้ง่ายและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน
ผังกราฟิกแนวทาง ภาพร่างสามมิติหรือภาพฉาย
ตารางแผนปฏิบัติการ วัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนการสร้างชิ้นงาน
สรุปผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลและข้อเสนอแนะ
สเปรย์กำจัดสนิม ข้อดี ใช้งานได้ง่ายและสะดวก ปลอดภัยต่อการใช้งาน พกพาสะดวก ข้อเสีย อาจจะมีการเน่าเสียและเก็บไม่ได้นาน เพราะเป็นวัสดุจากธรรมชาติ
กล่องเก็บความชื้น ข้อดี ใช้งานง่ายและสะดวก ปลอดภัย ข้อเสีย อาจจะมีอากาศเข้าไปได้เพราะทำมาจากกล่องกระดาษ
จบการนำเสนอค่ะ